ปลูกผัก เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดทราคาผักวันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 กวางตุ้งใบ เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท กวางตุ้งดอก เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท กวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท กะหล่ำดอกจีน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกเจดี เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขะแหนงกะหล่ำปลี เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท คะน้ายอด เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ผักกาดขาวแต่งผล เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวไม่แต่งผล เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ผักกาดหางหงส์ เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวาน 70 บาทต่อมัด วันนี้ 70 บาทต่อมัด ผักบุ้งไทยมัด 10 กรัม เมื่อวาน 50 บาทต่อมัด วันนี้ 50 บาทต่อมัด ผักขึ้นฉ่าย เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 30 บาท ต้นหอม เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท ผักชีไทย เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 20 บาท รากผักชี เมื่อวาน 240 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 230 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ใบสะระแหน่ เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ใบกระเพรา เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ใบโหระพา เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ใบแมงลัก เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายขาว เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่าย เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท กระชายหัว เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงหัว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน เมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวน เมื่อวาน 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 30 บาท พริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท พริกจินดาเขียว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง เมื่อวาน 75 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงเมื่อวาน 75 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 95 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท พริกชี้ฟ้าแดงเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท พริกยอดสนเขียวเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท พริกยำแดงเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท พริกหยวกเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียวเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงเมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนเมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วงอกเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 40 บาท ถั่วพูเมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าเมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมเมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมเมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ดอกแคเมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมปอกเปลือกเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะรุมไม่ปอกเปลือกเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนเมื่อวาน 36 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน 170 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 170 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงก้านเขียวเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวเมื่อวาน 36 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสดิ้งเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าเมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อเขียวเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงปนเขียวเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะเมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบเมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอแขกดำเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 6 บาท แตงกวาอ่อนเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน 9 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์กลางเมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัด 10 กรัม เมื่อวาน 100 บาทต่อมัด วันนี้ 100 บาทต่อมัด ผักปลังเมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ผักสลิดเมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ใบบัวบกเมื่อวาน 35 บาทต่อกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกรัม สายบัวลอกเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม แครอทเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 600 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 600 บาทต่อ 600 ลูก มะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน 1,600 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้ 1,600 บาทต่อ 500 ลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 2,500 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้ 2,500 บาทต่อ 400 ลูก เห็ดกระด้าง เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า เมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรม เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดเมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้งเมื่อวาน 320 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 320 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งเมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองเมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวาน 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลางเมื่อวาน 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ